สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับธีมของ Trap หรือว่า Trap Rapper นะจำไม่ได้ว่าคนไทยเรียกว่าอะไรไอชุดที่มาประมาณแบบ3 ปีปะ3 ปีที่แล้วเดือนมกรา Booyah Pass ไม่ สิทธิ์ขั้นสูงเดือนมกราหรือกุมภาเนี่ยน่าจะมกราถ้าจำไม่ผิดมาพร้อมกับตัวที่อยู่ในร้านค้าความมืด ก็ตอนนี้ก็มีชุด Trap 4 ตัว มีวิดีโอมีเพลงนะครับมีมิวสิกวิดีโอที่ประเทศไทยทำแบบเอารถมา drift อย่างมัน ใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็มีออกเวอร์ชันใหม่ๆออกมาของตัว Trap นะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกว่า Trap 2.0 แล้วกันนะ ซึ่งช่วงนี้มันก็อยู่ในธีมนี้แหละนะครับธีม Trap 2.0 เนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าของขายหลายๆอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เข้ากับธีมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปืนที่ถืออยู่นี่นะครับ MP40 8 เวลตัวใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน MP40 กะโหลกอะเรียกกะโหลกก็ได้ MP40 กะโหลกได้อยู่เพราะมันมีกะโหลกติดอยู่ โลโก้มันก็เป็นกะโหลก แต่อยากให้เรียกว่า Trap มากกว่านะครับ MP40 Trap อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นชื่อของ ตัวเขาเรียกว่าตัว วงนี้ นะ ต่อมานอกจากตัวปืนแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมเติมเงินอยู่ด้วยใครที่ยังไม่เติมนะครับช่วงนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 5 จนถึง 11 กิจกรรมเติมเงินยังมีอยู่นะก็สามารถเติมเงินเพื่อรับของเพิ่มได้โดยที่เติมเงิน กี่เพชร 99 เพชรน้องจะได้เลเวล Booyah Pass ยังไม่ซื้อ Booyah Pass ซื้อก่อน ซื้อไปเลย ใครอยากดูรีวิว Booyah Pass ไปดูคลิปย้อนหลังเอานะครับวันนี้คงไม่ได้รีวิวหรือว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแบบไวๆ สักแป๊บหนึ่งก็ได้ นะครับ Booyah Pass ซีซั่นนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับสวยมากทั้งชุดผู้หญิงเห็นไหม ทั้งชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะชุดผู้ชายเนี่ยโคตรเท่ โคตรเท่ มีหมาด้วย บับปัก บับปัก ก็ ชุดผู้ชายเดี๋ยวจะไป เปิดให้ดูแล้วกันแบบไวๆอันนี้ขอซื้อกัน ตัวละ ไม่พอพอหลายร้อย เอาเท่านี้อ่ะ400อ่ะไม่พอเอาสัก700แล้วกันเอา699กัน โอเค699ก่อนนะ ชุดผู้ชายคือตัวนี้ตัวที่ใส่อยู่อะนะก็สวยมากสวยมากแนะนำให้ซื้อนะครับ
O despertar da música guiará
ช่วงนี้ขอรีวิวก่อนแล้วกันนะ หน้ากากก็สวยนะหน้ากากมี2แบบนี่ ชุดก็สวยนะครับตัวชุดก็ปรับได้3แบบเอาอีพีท นี่ เวล1ก็เสื้อกล้ามเวล2ก็ เสื้อแบบ oversize เวล3ก็เป็นเสื้อแบบลดรูปเข้ามานิดนึงกางเกงก็สวยนะครับกางเกงก็ มี3แบบเหมือนกัน ขาสั้นขายาวแล้วก็ขายาวแบบเอฟเฟกต์อลังการหน่อยครับใส่ขาสั้น รองเท้าพี่ว่าเฉยๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รองเท้าจะเป็นนี้ นี่ก็ทรงผมพี่ว่าไม่ค่อยสวยทรงผมผู้ชาย เวล1เวล2เวล3ไม่ค่อยใช่แนวอะไรก็เลยแบบ ใส่ทรงนี้ดีกว่าอย่างเท่ ไปซื้อคุ้มคุ้มจริงๆนะสำหรับเซตนี้เป็นชุดที่ออกแบบมาดูแบบเหมือนคนนะเหมือนคนคือถ้าเกิดน้องไม่ใส่แบบเอ้ยพี่อาเสื้อผมว่าเสื้อมันเอฟเฟกต์เยอะไปน้องก็เอาเสื้อไปไอ้กางเกงไปใส่กับเสื้ออื่น นะบ้า ดูดิ ดูดิ เท่จะตาย เห็นไหม ถ้าพลาดไปเดี๋ยวน้ำมันไม่วนกลับมาขายนะ ลองไม่ได้นะบอกก่อนนะ ตัวผ้าปิดปากกระเทศ ขี้เกียจรีวิวของเก่านะครับ ค้างตะกี้บอกเติมเงิน99จะได้เลเวล Booyah Pass เมื่อกี้5เวลนะครับเติมเงิน149เราจะได้ของที่เป็นภาพโปรไฟล์กับพื้นหลังที่พี่ใส่อยู่อันนี้นะครับแบบขยับได้ด้วยเห็นไหมเท่ป่ะ นี่โปรไฟล์กับพื้นหลังกะโหลกแทร็ป149เองแล้วก็ถ้าเกิดเติมเงิน199ได้นี่ไปเลย กระเป๋าระดับสีแดง โคตรเท่ นี่ ตัวนี้อยู่ในแบรนด์ Selected ไอวอลใหม่ Selected ก็จะมีชุดตามนี้นะครับตอนนี้มีอยู่7ชุดด้วยกันก็เป็นแบรนด์ที่เน้นความแบบ แปลกใหม่แปลกใหม่ อันนี้คือกระเป๋าเอ้าก็ผิด ให้ดู เวล1นะครับเป็นแบบนี้ เวล2กระโหลกก็จะมี2อันแล้วก็เวล3กระโหลกจะมีเอฟเฟกต์ แล้วก็ถ้าเกิดตอนที่น้องฆ่าศัตรูว่ายิงศัตรูเราไม่เอฟเฟกต์มันจะทำ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ของเก่า ส่วนของใหม่นะครับวันนี้มีอันเดียวนะครับเป็นท่าทางระดับ สีแดงอันใหม่ นะ เป็นท่าทางเขาเรียกว่าสุ่มดวง นะ คือมันจะมีเพลงตอนที่น้องเข้าไปนั่งกับเพื่อนเนี่ย มันจะสุ่มมันจะเต้นกัน แล้วก็จะสุ่ม ว่าน้องจะได้นั่งขี้หรือว่าน้องจะได้นั่งบนบัลลังก์นะครับก็ไปเล่นกับเพื่อนได้ แต่รอบมันอาจจะแบบไม่เหมือนกัน อ้าวขี้หลายรอบไปทีนี้ บางทีน้องอาจจะนั่งบนบัลลังก์คนเดียวเพื่อนขี้3คนอะไรอย่างนี้หรือว่าเพื่อนจะมานั่งบัลลังก์2คนขี้2คนไอ้ ครับ พอดีไม่มีเพื่อน ถ้ามีเพื่อนก็จะชวนมานั่งโชว์
O despertar da música te guiará até a vitória. O despertar da música te guiará até a vitória.
ไม่
O despertar da música te guiará até a vitória. O despertar da música.
ตัวนี้จะมาขายตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 23 นะครับ ก็อยู่กันยาวๆนะครับ เป็นท่าที่เอาไปเล่นสนุกสนานกันได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ อยู่ในกิจกรรมตู้สุ่ม 8T น่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับตู้ 8T ไหนวะ อย่างนี้ตู้ 8T นะครับ ก็เลือกของออกไปได้นะครับ ของข้างในที่ดีสุดก็จะเป็นตัวอีโมดสีแดงอันนี้แหละนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 5 เพชรเท่านั้นนะครับ ครั้งแรก ถ้าเกิดใครดวงดีก็ อาจจะ 5 เพชรแล้วได้ท่านี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น 14 เพชร 29 69 119 189 249 349 นะครับ หมด 8 ทีเนี่ยอยู่ที่ 1,023 เพชรนะครับ 1,023 เพชร แต่ถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะได้ก่อน ใครดวงซวยก็อาจจะแบบเต็มๆไปนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวนี้ยังไม่สุ่มขอเช็คดวง หน่อยสิ โอเค 5 ทีได้นี้ 6 ทางจะหมด 7เถอะ 7 เต็มไปเลย เฮ้ย อันนี้ไม่มีเหรอ เอากดผิดไปใส่ทำไม เผื่อใครยังไม่รู้ ไอ้ปืนพวกนี้เนี่ย โอ้ยปืนเด็ดจัง โอ้บวกกับตายก็2ด้วยเหรอ อู้เด็ดว่ะ มีขายไหมเนี่ย เนี่ยไม่มีขาย ปืนพวกนี้เนี่ยเวลาที่น้องเก็บสะสมครบ 100 วัน มันจะกลายเป็นถาวรนะครับ จะกลายเป็นถาวร เพราะฉะนั้นตะกี้พี่ได้มาวันหนึ่ง น่าเกลียดจัง เนี่ยมันก็จะมีขึ้น 1% นะ นี่ ถ้าน้องสมมติว่าน้องได้มา 30 วันแล้วน้องใช้ไป 5 วันนะ เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ 30 นะ ไม่ได้ลดเนาะ คือเก็บเพิ่มอีก 70 วันก็ได้อยู่ดี ก็ อย่าลืม มีขายไหมอ่ะ ขายไหมอ่ะ จะเช็คจะได้เลย ไม่มีอ่ะ เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเขาคงมาขายสักวันนึงนะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Facebook YouTube ด้วย ก็เจอกันใหม่เหมือนเดิม วันนี้ไปละ บ๊ายบายจ้า